สวัสดีจ้า นี่ก็ กินอาหารเช้านะคะ เป็นมัฟฟินค่ะ นี่นะคะ มัฟฟินของเนี่ยค่ะพ่อบ้านมันซื้อมาให้แต่เมื่อคืนนะคะ แอนก็เอามาอุ่นกินมื้อเช้า เพิ่นเลิกงานมาแล้วเพิ่นก็แวะซื้อมาฝาก นะคะ แล้วก็กาแฟดำค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ แอนกินกาแฟดำนะคะ เดี๋ยวยับออกไปนิดนึงกล้อง <laughs> เห็นบ่จ้าเห็นมัฟฟินแอนบ่ ก็มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของแอนเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวแอนก็คือว่าล่ะพ่อบ้านก็ไปทำงานน้องโอเว่นก็ไปโรงเรียนค่ะ หยุดอยู่บ้านกับน้องหมาบักมึงจ้ามึงแอนแกะออกมันมีอะสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่แจม อยู่ข้างใน นะ เป็นตาแซ่บบ่จ๊ะพุ่นน่ะ เดินกินให้มึง เป็นจั่งใดจ้า อยู่บ้านเฮา มื้อนี้ก็ฝนตกแรงนะคะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนของอยู่นี่นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ พ่อบ้านแอนเว้าให้ฟังว่ามันจริงๆก็ เป็นธรรมชาติของ หน้าร้อนเข้าสู่หน้าหนาวนะคะแล้วก็มีคลื่นลมทะเล เฮ็ดให้เกิดพายุเป็นพายุน้อยๆเขาเอิ้นว่า storm น้อยๆนะคะบ่ได้เป็นแบบใหญ่ มีซุปีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังก็คือ ถ้าลมแรง ต้นไม้มันสิล้ม มันอาจสิเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุจั่งใดก็ เขาเจ้าก็เตือนไว้ให้ระวังเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็สิออกมาเตือน ทุกครั้งล่ะค่ะนะคะ มีการคาดคะเนว่า ลมสิแรงไฟสิดับจั่งใดก็ให้เตรียมพร้อมค่ะ แต่ว่าไปเฮ็ดงานก็ต้องไปเฮ็ดคือเก่า นะคะ <laughs> เพราะว่ามันเกิดขึ้น ซุปีค่ะ บ่รุนแรงค่ะแต่ว่ามีปีหนึ่งพ่อบ้านแอนเว้าสู่ฟัง น้ำทะเลนี่ขึ้นมาสูงนะคะซัดมาสูงถึงเกือบสิถึงหมู่บ้านคนนะคะเพราะว่ามันคลื่นมันแรงคักแล้วก็มันลมแรงพายุ เข้ามาแรง แต่ว่าเท่าแอนอยู่มา ปีนี้ก็เข้าปีที่10เนาะค่ะ แอนก็ยังบ่เคยเห็นที่มันเลวร้ายคักนะคะก็คือเป็นลมแรงๆอะค่ะต้นไม้กิ่งไม้หัก แต่เฮาก็บ่ประมาทจ้ะ ต้องระมัดระวัง ต้องเขาเอิ้นว่าต้อง โฟกัสในการขับขี่เนาะค่ะเนาะ ฝนตกแห้งคักนะคะ ถนนจืดเลยค่ะ มึงจ้ะ เห็นบ่คะ กินอาหารเช้านำกันจ้ะ <laughs> พระเจ้าว่าอาหารเช้าเป็น อาหารเพิ่มพลัง กรอบนุ่มหวาน อันเอามาใส่อัน เตาอบ อุ่นอีกเทื่อนึง มันจังกรอบ ถ้าเอาใส่ไมโครเวฟมันสิบ่กรอบ ลูกแอนเห็น คนย่าง ขนาดฝนตกคนก็ ย่าง เด็กน้อยย่างไปโรงเรียนจ้ะ เด็กน้อยมัธยมอยู่ข้างบ้านนั่นนะคะเขาเจ้าย่างไปโรงเรียน แต่ว่าลูกแอนไปแต่เช้าแล้วจ้ะพ่อบ้านไปส่ง ขับรถไปส่งไว้เดย์แคร์แล้วก็ พอโรงเรียนเข้าก็ค่อยย่างเข้าห้อง เพราะว่าเดย์แคร์ อยู่ใกล้ๆกันกับโรงเรียน อยู่ติดกันค่ะ อยู่ตึกเดียวกัน ยังอยู่กับลูกชายหลาสองคน หืม <laughs> มันตาฮักตาฮักลูกหลาน บ่ดอกลูกบ่หนูกินแล้ว หนูกินแล้วแม่ลูก คือเด็กน้อยวะจ้ะ นะมาขี้อ้อน พูดถึงมันยังอายุบ่ถึงขวบเนาะ มันก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เป็นเบบีอยู่ หมานี่เขาเจ้าให้คูณ7นะคะ ยังบ่ถึง7ขวบนะคะ <laughs> มีน้องบักก็แก้เหงาได้นะคะ ขี้ดื้อ คือเด็กน้อยอีหลีเด้จ้ะ ตาหน่วยใหญ่ๆ ฮัก น้องหมาแอนนี่โต เนื้อแน่นๆนะคะ หนักเลยนะคะเนี่ย อุ้มหนักเลยค่ะ นั่งเบิ่งแอนอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> จื้น บ่อยากไปไสดอกจ้า มันจื้นคักอีหลีนะคะแล้วก็เทิงลมเทิงหนาวข้างนอก ก็สิพาน้องย่างอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยหน้าบ้านนี่ล่ะ ย่างไกลหลายก็เหลือโตน แอนเฮ็ดเสื้อกันหนาวให้ใส่นะ แต่ว่าเพิ่นก็หนหวยบ่มักใส่แล้วก็ <laughs> ธรรมชาติของหมาเนาะค่ะเนาะ หนาวมักนอนมักอยู่กับผ้าห่ม แต่ว่าพอใส่เสื้อให้บ่มัก เสื้อเด็กน้อยแอนเอามาตัด ให้ใส่ เฮ็ดแบบว่าเสื้อคล้ายๆกับเสื้อเด็กน้อยจั่งซี้จ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดให้ ตัดด้านข้างออกนิดนึง แล้วก็มาเย็บ ให้พอดีโต จริงๆแอนเคยมีลงคลิปเฮ็ดเสื้อน้องหมานะ เฮ็ดคล้ายๆกันนั่นล่ะ แล้วอันพวกมีหมวกแอนก็บ่เอาหมวกออกนะคะ เพียงแต่ว่า ตัดออกแล้วก็มาเย็บต่อให้มันได้สัดได้ส่วนเท่านั้นล่ะจ้า บ่ได้ยุ่งยากดอก <laughs> แต่ว่าบ่มัก รู้เลยว่าบ่มักใส่ เพราะว่าแกสิซิดออก กิน ไปเว้านำกันไปเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดกัน จริงมันก็พอดีแหละกับ อาหารเช้าเนาะ เพราะว่า เขาบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังหนักมื้อนี้ก็คือเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านซื่อๆ ถ้านังเทื่อแอนอยู่บ้าน แอนลืมกินข้าวเช้าแอนสิกิน 5 โมงเช้าแล้วเที่ยงไปจั่งซี้จ้ะ แต่ห่าลางมื้อก็กิน เนี่ยสิกินเป็นประมาณจั่งซี้แต่ว่ามื้อนี้แอนตื่นแต่เช้านะจ๊ะ เพราะว่าก็คือเตรียมตัวพร้อมห่าลางเทื่อเราบ่รู้ว่าไฟมันสิดับยามใดจั่งซี้แหมจ้ะ เขาเจ้าเตือนว่าลมแรงอาจสิไฟดับ แต่ว่าดับมันก็บ่ได้ว่าแบบดับหมดมื้อหมดวันนะ มันก็สิดับเป็นชั่วโมง หรือ30 นาทีหรือ15 นาทีแล้วแต่ อันนี้แอนก็บ่เข้าใจคือกัน มันก็เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดในช่วงที่เป็น ฝนตกลมแรงเนาะค่ะก็เป็นธรรมดาแอนก็คิดว่าก็คล้ายๆกันกับบ้านเรานั่นล่ะเป็นคล้ายๆกัน แต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับแบบ อันตรายอิหยังหลายทุกคนก็ยังออกไปใช้ชีวิตปกติอยู่นะคะ เดี๋ยวแอนสิไปแล้วล่ะจ้ะก็ คือเก่าล่ะจ้ะวันหยุดของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะก็ ตื่นมากะ ต้องเฮ็ดเวียกบ้านธรรมดาล่ะเป็นธรรมดาของทุกๆแม่บ้านนะ ก็เป็นกำลังใจให้ซุคนล่ะค่ะนะคะ มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้านะคะขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีเงินมีงานทำจ้าสู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นก็แม่นแน่นอนจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีสุคนนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับคำทักทายจ้ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวหันมามึงบักละบักลามาพี่มาไว้ มาลูกมามึง เนี่ยมาสวัสดีพี่ๆนะไว้ นะสวัสดีพี่ๆนะไว้ลูกไว้เร็ว นี่มาลูก สวัสดีครับดูบอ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 เด้บอเด้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ลูก <laughs> สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เอาบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ ไปแล้วล่ะจ้าลูกแอนพุ่นนะโอ้ย